กีตาร์ตัวนี้เขาจะมีปัญหาเรื่องงาน fret นะครับ ปัญหาที่ว่าคือ fret มันล้นออกมานอกขอบ fretboard นะครับ ตัวมุม fret นะครับ เนี่ยขอบมัน เวลาทำการเล่นแล้วนะครับ เวลาทำการเล่นหรือเวลารูดที่ขอบ fret แบบนี้นะครับ ตัว fret เนี่ยมันจะสะดุดมือ เนี่ยนะครับ อารมณ์แบบนี้มันเป็นคล้ายๆกับว่า ไม้มีความยืดหดตัวนะครับ ไม้เนี่ยหดตัว แต่ตัว fret เนี่ยมันไม่หดตามนะครับ เพราะวัสดุมันเป็นคนละชิ้น มันจะมีค่าความหดตัวที่ต่างกัน ตอนทำตอนแรกอาจจะไม่ได้เป็นไรนะครับ แต่พอมี เรื่องของระยะเวลา เรื่องของอากาศเข้ามาเกี่ยวนะครับ หดตัวไม่เท่ากันนั่นเองครับ อันนึงหด อันนึงไม่หด แล้วก็เลยทำให้ตัวขอบ fret นะครับ ตรงหัวมันโผล่มา เดี๋ยวทำการจัดการลบมุมให้ครับ